บ่ได้มี ผิดข้องจากหมู่คู่หยังบ่
บ่ บ่มี
บ่ได้มีกรณีหยังเนาะคือว่าเฮาออกมาในกรณีในครอบครัวนี่แม่นบ่
โดย โดย
จะเฮียนแท้จริงหรือว่า จะเป็นพนักงานขายเสื้อผ้าต่อ <laughs> เอาขออีกคำหนึงจะเฮียนต่อหรือว่าจะเป็นพนักงาน
เรียน
เฮียนต่อเนาะ
โดย
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศเด้อพี่น้อง พบเจอกับบ่าวเชียงกับเป็นเวลา อ่าตอนเที่ยงพี่น้องเนาะ มาอยู่ที่โซนที่เซาที่พักอาศัยของทางน้องอ้ายกับน้องเขียวหรือว่าทางน้องพลอยนี่แหละพี่น้องเนาะมามื้อนี้กะพี่น้อยพอดีมีทางผู้ใหญ่เนาะอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะ เพิ่นให้ทางบ่เชียงมาสอบถาม ทางน้องพลอยเฮาพี่น้องเอ๋ยเนาะ ว่าจะเฮียนต่อหรือบ่พี่น้องเอ๋ยแต่ว่าบ่เสียงถามในคลิปเพิ่นมื้อนั้นว่าทางน้องพลอย ในตอนนี้พี่น้องเอ๋ย อยากเฮียนเนาะจนฮอดจบมเจ็ดพุ่นแหละแล้วกับพี่น้องเอ๋ยอ่าเว้าด้วยเรื่องการเฮียนการอ่าศึกษานี่ อ่าด้วยความโศกเศร้ามาแล้วกับมื้อนั้นนะพี่น้องเนาะน้ำตาก็ร่วงหล่น อ่าจนจบคลิปพุ่นแหละมื้อนั้นกับพี่น้องเอ๋ยมามื้อนี้มาถามรายละเอียดนํกันเนาะทางผู้ใหญ่มอบหมายให้ทางบ่เสียงพี่น้องเอ๋ย ว่าจะเรียนต่อหรือว่าจังได ไปรุ่นไปส้มน้ำกันพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็แจ้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่มเติมเด้อสำหรับทางบ่เสียงเนาะ อ่ามื้ออื่นเนาะพี่น้องเดินทางขึ้นไปเหนือพี่น้องพุ่นแหละ อาจจะนั่นเนี่ยอาจจะเป็นทางเมืองนองเมืองเซโปนพุ่นแหละเนาะแต่ว่าไปรอบนี้น่าจะแตกต่างแน่บ่ซั่น อ่าติดตามรับชมเบิ่งนํกันพี่น้องเนาะว่าจะแตกต่างแบบใด อ่าทางบ่เสียงก็ อ่ามีอยู่เคสนึงเนาะ อ่าไป ทางผู้ใหญ่มอบหมายให้ไปช่วยเหลือพี่น้องเอ้ยแต่ว่าในการเข้าของแจกจ่ายนี่ยังบ่ทันได้มีอยู่พี่น้องเอ้ยจักสิเอาหยังพี่น้องเนาะ อ่าเอาแต่ก่อนอื่นเฮามาถามอัปเดตเบิ่งทาง น้องพลอยเฮาก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละบ้านเฮือนซาน อ่าทางครอบครัวเพิ่น พอดีอ่าทางน้องพลอยนี่ก็ บ่เสียงโทรหาน้องเพิ่นเนาะ อ่าขอพักเบรก ขอพักเบรกก่อนพี่น้องเนาะมาพูดคุยเรื่อง อ่าการทำการเฮียนนี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปพูดคุยกับน้องเพิ่นเนาะถือว่าเป็นอีกเรื่องดีได้พี่น้องเอ้ยทำสำอ่าสำหรับทางน้องเพิ่นเนาะป้าโธ่มื้อนี้ทางน้องอ้ายน้องเขียวทางน้องตานี่ บ่อยู่หรอกพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นวันจันทร์ไปทำไปเฮียน อ่าโอ้มาฮอดไวแท้นี่เนาะ
ฮอดที่นี่
<laughs> จวดดิเลาะนี่เนาะอ่ะสบายดีเด้อ
เรียกว่าน่ะ
อ้าวเฮ็ดหยังกันล่ะ
จูดอะนะจูดขี้เหงื่อ
จูดขี้เหงื่อ
โดย
อ๋อเอาสบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดี
โดยโดยโดยป้าโธ่เนาะ
จูดอะนะจูดขี้เหงื่อ
อืมโดยอ่ะซะเนาะบ่เชียงอันอันนี้ไม่ให้แน่ มื้อนี้ก็ไปเฮ็ดงานคือเก่า
โดย
ฮ้านอยู่หม้องไหนบ่เชียงคือบ่เห็น
เอ้าอยู่ทางในเด้หาเมื่อวานนี้เราย้ายเวียกเมื่อวานนี้ มัน <laughs> ถือโพดบ่นะเราย้ายไปขายเสื้อผ้า
อ๋อที่ ก่อนนั้น ไปล้างถ้วยเนาะ
โดย
บัดนี้ได้เมื่อวานนี้ย้าย
โดยเรามานำเอาเด้ลูกน้องเราออก
เออไปย้ายขาย
ขายเสื้อ
ขายเสื้อผ้าเสื้อผ้าเฮาใส่นี่บ่
โดย โดย
เอาแม่นแล้วมันก็คือเฮาฮู้กันแหละเนาะมันก็ถูกเกิน อ่ายี่สิบห้าพันกีบซั่นบ่อันนั้นน่ะ
โดย
ยี่สิบห้ายังบ่พอถือข้าวอยู่เฮือนไปกินอีกเนาะ โอ้ยสุดแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้แตก บ่ได้แตกต่างจากไปให้ไปสวนเนาะ อืมบัดนี้ย้ายบัดนี้เนาะ
โดย
อยู่โซนในเพิ่นบ่
อยู่ทางนอกหั้นเด้ทางเขาขายหมากไม้
ขายหมากไม้บ่
ใกล้ร้านเขาขายหมากไม้โดย
อืม โดยโดย วันเท่าไรเพิ่นให้นี่เพิ่นให้แบบใด
วันหนึ่งห้าสิบ
มื้อหนึ่งห้าสิบ
โดย
เออยังไขนี่เนาะธรรมดาบ่ อ่าแต่ว่าขายเสื้อผ้านี่เฮาก็ส่วนหลายนี่ ถ้าคนบ่มีก็เฮาก็บ่ได้ อ่านำเสนอเนาะ
โดย
อ่าแต่ว่าเฮาก็ได้นั่งพักผ่อนธรรมดา อ่าถือว่าเป็นงานที่แบบ อ่านี่แน่จินึง
ดีๆอ้าย
<laughs> สบายดีล่ะ
สบายดีลูก
ยังเออยังแค่ได้สบายดีอยู่เจ้าเนาะ อืมเลยเลย เอาเนาะย้ายถิ่นฐานขายเสื้อผ้าหน้าแพรมื้อนี้เป็นมื้อที่สอง
โดย
อ่าบอกเพิ่นมานี่บอกแล้วบ่
บอกแล้ว
บอกแล้วเนาะใครอีดอกฉันยันว่าเพิ่นถ่าได้ <laughs> ขอเวลาจักหน่อยเนาะ เอาสะเข้าเรื่องเลยเด้ออ่าทั้งผู้แม่แล้วก็ทั้งเอื้อยเนาะยับเข้ามาใกล้ๆพี่แม่
ฮะ
อ่าเดี๋ยวถามน้ำกันเลยก็ได้เนาะ อ่าถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับทั้งน้องพลอย
โดย โดย
มื้อนั้นนั่น อ่าทางน้องเพิ่นว่าอยากเรียนต่อ แม่นบ่
โดย
อืม อ่าอยากเรียนต่อบัดนี้ทางผู้ใหญ่เพิ่นให้ทางบ่เชียงนี่มาถาม
โดย
ว่าจะ เรียนต่อหรือว่า สิพอส่ำนี้นะ
แม่โดยโดย
ขึ้นอยู่กับน้องบัดนี้นะถ้าว่า
อยากเรียนต่อแหล้ว
อยากเรียนต่อบ่
โดย
เออ โดยโดยโดย เอาซะเนาะ บ่เว้าหยังหลายแต่อยากเรียนต่อ
โดย
<laughs>
แม่ก็ดีใจหมดแฮงคันว่าลูกสิเรียนต่อดีใจ
เนาะ เออ โดยโดยเอาและเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาให้บ่เชียง ก่อนหน้าแน่ว่าเป็นนี่ใดคือได้ออกมา
<laughs>
เล่าให้พี่ให้น้องฟังหน่อย
แล้วเราก็อั่นคือขาดๆเขินๆนี่แหละบางมื้อก็ไปบางมื้อก็บ่ได้ไปเนาะ ก็ไปเฮ็ดเวียกนำขายเครื่องนำก็ไปเรียนนำพักวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็ไปเฮ็ดเวียก
อืม โดย
วันจันทร์วันอังคารก็ไปโรงเรียน
จันทร์จันทร์ถึงศุกร์
โดย
อ๋อแต่ว่าวันวันเสาร์อาทิตย์นี่เฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียก
อ๋อเอาง่ายๆซะการใช้จ่ายนี่บ่ท่วงบ่ทัน
โดย
ประมาณนี้บ่
คันเขาบ่มีก็ผัดไปก่อน เขาบ่ทันเก็บหั้นนะบ่มีเก็บบ่มีให้เขา
อื
ก็ไปหาเฮ็ดเวียกก่อน
ม โดยๆและอยู่โรงเรียนนี่อ่ากิจกรรมนี่เพิ่นการใช้จ่ายนี่มีเรื่อยบ่เก็บเก็บค่าใช้จ่าย
จั่งได้ให้ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็มีเทื่อหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งมีเทื่อหนึ่งเต็มที่นี่ประมาณเท่าใดล่ะ
โดย คันแบบเก็บแบบค่าสอกค่าเสื้อก็ประมาณแสนปลาย แสนสิบ แสนซาว
อืม
คันธรรมดากิจกรรมในโรงเรียนก็สองพันสามพัน
สองพัน สามพันกีบนี่แหละเนาะ
โดย โดย
โอ้แต่ว่าค่าเสื้อค่าเรียนนี่เต็มที่นี่แสนซาว
โดย
แสนซาวก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท
โดย
ประมาณนี้แหละพี่น้อยเนาะ
แม่น
อันนี้เช่าบ่เสื้อนี่หรือว่าซื้อเลย
ซื้อเลย
ซื้อเลยหรือใครอยู่ซะเนาะเราซื้อเขายังมาใส่เนาะ
โดย
แม่น
อืมแต่ว่าบ่มีตอนนั้นเนาะ
บ่มีให้เขา
เอ
<laughs>
อก็เลยออกมาบัดนี้
โดย ออกมาก็เฮ็ดเวียก
เออโดยๆและหมู่รุ่นเดียวคราวเดียวกับเจ้านี่ตอนนี้เพิ่นก็ยังเรียนอยู่บ่ล่ะ
เรียน
เออถ้ากลับเข้าไปนี่หมู่ก็สิยินดีนำคือเก่าอีกมาเนาะ
โดย
อืมแสดงว่าหมู่รุ่นเดียวคราวเดียวนี่มีแต่เจ้าได้ออกมาแม่นบ่
โดย มีแต่เราคนเดียว
เออหมู่เจ้ามีนำกันจักคน
หลาย
หลายบ่
โดย
อ๋อโอ้เนาะอ่าเพิ่งย้ายมาแต่บ้านพุ่นสี่ปีก็มีหมู่หลายเลยเนาะ
แม่น
อืมเลย
นอนคักแท้อ้าย
มันเบิ่งพอเสียง
<laughs> เมื่อยบ่ <laughs> อืมอยากนอนนอนโลดล่ะเอ้ยอ่าเพิ่นเมื่อยเนาะอ๋อบัดนี้อันและอันบ่ได้มีผิดข้องจากหมู่คู่หยังบ่
บ่ บ่มี
บ่ได้มีกรณีหยังเนาะคือว่าเราออกมาในกรณีในครอบครัวนี่แม่นบ่
โดย โดย
เออใครอยู่ซะพี่น้องเอ้ยเนาะโดยๆๆอ่ะแล้วบัดนี้การใช้จ่ายถ้าจะไปเรียนต่อนี่ใช้ประมาณเท่าไหร่นั่นล่ะ
จักเขาประมาณบ่เป็น
เอาเอาเอาสรุปเอาเข้าใหม่แบบซี้ไล่เบิดเนี่ยค่าชุดค่าเรียนคือเราเริ่มใหม่หั้นแหละประมาณเท่าไหร่
ตอนเราเข้าใหม่นะเราเบิดสองล้านปลาย
สองล้านปลาย
โดย
ประมาณสามหรือสี่พันบาทพี่น้องเอ้ยประมาณนั้นเนาะซื้อชุดซื้อหยังนะเนาะ
โดย
เอ่อตัวนี้บ่ได้มีหยังเลยบ่ชุดนักเรียนหยัง
ยังบ่มีแหละ ตอนปีกายนี้ใส่เสื้อเก่า
เนี่ยได้ตัวเก่านั่นแหละได้เสื้อเก่านั่นแหละ
เออ โอ้แต่ปีที่แล้วก็ยังใช้เสื้อเก่า
โดย
อืมเอาไงซะยังบ่ทันได้มีหยังเลยเนาะ
โดย
โดยโดยแต่ว่าถ้าเรียนปั๊บนี่ขึ้นมห้าเลยบ่จะว่านะ
มสี่
มสี่บ่
โดย
เอาบ่แม่นมห้าเนาะ
บ่ ปีหน้า
อ๋อ อ๋อบ่เสียงจำผิดซะพี่น้องเอ้ย
ปสี่
อืมปีที่แล้ว
มสี่เนาะ
ปีที่แล้วน่ะมสามบ่
แม่น ปีที่แล้ว มสาม ปีนี้ มสี่
อืมปีนี้มันคันว่าดำเนินการเลยก็แม่นขึ้นมสี่เลย
โดย
อ๋อแสดงว่าเจ้าเรียนปีที่แล้วนี่จบจะปีแล้วนี่เนาะแม่นบ่
โดยจบจบ
เรียน
มสาม ปีกายนี้ ปีนี้ขึ้น
อ่า
มสี่ เรียนได้ประมาณสองเดือนแล้วก็ออก
เออโดยโดยอ้าวเนาะถือว่าอ่าคนตั้งใจทำใจเรียนแบบนี้นี่ต้องถามว่าอ่าในการเรียนนี่เรียนที่สุดนี่
สวัสดีพ่อลำ
อ่ามักมักหยังที่สุดล่ะ
สมคมวะ
เจ็ด แปด เก้า ขึ้นไป คันแบบขาดก็มักห้ามักหก
โดย
อ๋อเต็มเต็มที่นี่อ่ามีแต่ห้ากับหก
โดย
อืมคือคือระยะต่ำมันบ่
น้อยน้อยสุดน้อยสุดน่ะห้าหก
ห้าหก
โดย
อืมแต่ว่าสูงได้ละ
ฮอดสิบ
สิบเนาะอันนี้คะแนนเนาะนี่
โดย โดย
โอ้
คันแบบขาดโรงเรียนก็มักห้ามักหก คันเข้าบ่ทัน
อืมโดยโดยโดยอ้าวอันนี้เพิ่นมาเก็บค่าสมาคมบ่
โดย
อืมซี่แหละบ้านเฮาพี่น้องเพิ่นก็อยู่ไสก็เพิ่นก็เก็บแบบซี่แหละอยู่บ้านบ่เชียงเพิ่นก็เก็บคือกันอ่าเก็บตามบ้านตามเมืองเฮาอืมโดยโดยโดยโรงเรียนน่ะอยู่หม้องนี้บ่
โดยโรงเรียน มศอุทุมพรนี่
มศอุทุมพรนี่เนาะปอใหญ่เด้นี่เนาะ
โดย <laughs> เติบหนึ่ง
เอาเขต อ่าเขตบ้านบ่เชียงนี่ก็มาเรียนอยู่นี่ได้มาจบอยู่นี่มเจ็ดคือกัน
โดย
อ๋อบ้านบ่เชียงนี่จบแค่ประถมแล้วมาต่ออยู่บ้านพีนมศบ้านพีนก็แค่อ่ามสามบ่
มสี่
มสี่บ่มห้าเนาะ
มห้า โดย
แล้วมาต่ออยู่นี่อีกจังสิจบ
ไปเฮ็ดเวียกคุมื้อคุมื้อเลยค่ะ
อืมโดยโดยโดยป้าบาดนี้เนาะ
เราบ่ได้มาส่งให้จ้า
อ่าไปอันสำมะโนครัวยังมีครบเบิดบ่
ครบเบิด
ครบเบิดเลยเนาะ
โดย
โอ้ถ้าว่าจะไปเรียนนี่มีแต่ไปแจ้งทางอ่าอาจารย์บ่
โดย ว่าสิเข้าใหม่
ไปแจ้งทางอาจารย์ว่าจิขอเข้าใหม่กับเพิ่นก็แม่นดำเนินการได้เลยเนาะ
โดย
โอ้คักแล้วสั่งง่ายอยู่ซะเนาะเพราะว่าคนเคยเรียนเนี่ยเนาะถ้าว่าเราเริ่มเรียนใหม่ซินี่มันมันเช็คประวัติหลายๆสิ่งหลายอย่างมันสิใช้เวลาเนาะ
โดย
อันนี้น่ะบ่น่าจะยากดอกเนาะ
โดยเข้าไปนี่ก็ได้เข้าโลด ไปนี่ก็
เข้าไปนี่เข้าเลยอืมมีแต่ว่าถ้าเราสิไปเรียนเราไปแจ้งอาจารย์ กลับมาไปซื้อชุดอุปกรณ์การเรียน
โดย
เนาะว่ามีหยังแน่อ่ามีจักชุดเท่านั้นเท่านี้อ่าหลักๆก็คือชุดนี้เราต้องใส่ใส่ซองอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
โดย เพราะว่าต้องเปลี่ยนกันเด้ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนสลับหมุนเวียนเนาะ
โดย
อืมเฮ็ดคือน้องอ้ายนี่บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยชุดตัวเดียวกับมื้อนี้คือไปเรียนมาแล้วตอนแลงมาซัก
เลย
ตากไว้ตอนคืนตอนตอนเช้าได้ใช้ไปแล้วอ่ะอ่าน้องเขียวคือกัน <laughs> ไปเรียนมื้อนี้เนาะ
อันนี้คือกันแหละอันนี้
โดย
เออ
ก็ตะกี้อันนั้นแหละอ้ายหมู่ค่ะ
เออโดยใส่สูทเดียวกันเบิดเลยเนาะ
แม่น
ใส่สูทเดียวเดิมเรียนมาก็ซักไว้
แม่น
ตากไว้ตอนคืนมันแห้งตอนเช้าก็ใส่ไป
แม่น
อ่าบ่ทวงบ่ทันเด้แบบนี้เนาะบาง
โทรบ่ทัน
อ่าบางเทื่อบางทีนี่เฮ็ดนี่ได้นี่มันอ่ามันบ่แห้งจังซี่เด้ในกรณีแบบนี้เนาะ
ได้สะ ยามฝนบ่แห้งยามนี้มันแห้งไว
อืมโดยโดย
มีไปไสนะเบิ่งคำแอวค่ะกะลี
ลูกได้เรียนก็ดีใจแล้วแม่ก็
โดย
ดีใจหมดแฮง
โดยอ่าความหวังที่ตั้งไว้นี่นี่ถ้าเขาเรียนปั๊บเลยนี่สิเรียนจบฮอดมได้ล่ะ
มเจ็ดคันเป็นไปได้ก็อยากไปเรียนต่อ
จบมเจ็ดนี่แหล้วเนาะ
<laughs> โดย
โอ้โอ้จบมเจ็ดบ้านเฮานี่ถือว่าสุดอยู่เดะ
แม่น
เนาะถือว่าสุดๆอยู่เดะแต่บ่เชียงนี่ปสี่ยังบ่ทันจบ
อืม
<laughs> ติดเล่นก่อน <laughs> ไปหาข้องกระปอมอยู่กลางคงทงหน้าพู้นแล้วก็หนีเลย <laughs> เออถือว่าได้เรียนถ้าว่าจบมเจ็ดนี่ถือว่าดีเนาะ
ดีแล้ว
อ่าเพราะว่าก็สิได้บุตรการเรียนเพิ่นฮ้องบุตรการศึกษาได้เนาะ
โดย
อืมบุตรการศึกษานี่แหละอ่าโธ่บัดนี้เนาะเอ้ายิ้มเปื่อยๆบัดนี้พี่น้องเอ้ยมามื้อนั้นน้ำตาคุเยื่อย <laughs>
แม่ก็ตื่นแล้วซะแล้ว
เออผู้แม่บัดว่าย่างมาแต่พุ่นบอกว่าไปยังล่ะเพิ่นว่าถึกอันเวียดให้บ่
ง่าย
โอ้ยเนาะพ่อแม่ก็เป็นห่วงนะพี่น้องเอ้ย
เป็นห่วงลูก
อืม
มันบ่เคยหายจากเถื่อลงมาหายอยู่ตื่นได้
เอ อดูให้ครั้งแรกได้มื้อนั้นก็บ่
หายครั้งแรกเลย
บ่เคยเห็นลูกให้แบบนี้บ่
บ่เคยอันอย่างหนึ่งเขาก็บ่เคยหายลูกนะแล้วก็บ่เคยลูกหาย
เออ อ่าผู้เป็นแม่นี่บ่เคยเว้าลูกแบบความรุนแรงหยังจักเทื่อเนาะ
แม่น
แล้วมาเห็นลูกมันร้องไห้แบบซี้ก็
หาย ตกใจ
ตกใจเด้เนาะ <laughs> เออเนาะเอาเอาพี่น้องเอ้ยเข้าเรื่องเลยได้สะบัดเนาะมีแต่ว่าอันเดี๋ยวบ่เชียงจะโทรมาบอกอีกรอบนึงเด้อ
โดย โดย
บ่ยากเนาะมีแต่ไปแจ้งอาจารย์
โดย
เอาเอาไปแจ้งอาจารย์ว่าจะขอเรียนต่อ
เลย
ถ้าอาจารย์อนุมัติปั๊บแล้วก็มีแต่ว่าไปไปซื้อชุดอุปกรณ์การเรียนปึ้มมิกซอเนาะ
โดย
เลย
ก็สิประมาณนี้แหละเนาะบ้านเฮา
แม่น
อืมเอาบ้านนี้สิได้กลับเข้าไปเรียนต่อหรือว่าสิได้เป็นพนักงานขายเสื้อผ้าพี่น้อยรุ่นชมน้ำกัน <laughs> ขายเสื้อผ้านี่ก็หา
มื้อแรกเด้เนี่ย
มือแรกบ่
โดยเมื่อวานเรามาหาแล้ว เฮ็ดเวียกเก่าก่อนมื้อนี้เริ่มมื้อแรก
อืมมือแรกเนาะอ้าวไปเนาะเอ้ย
เอาตัวเฮียนอยู่แล้ว
รุ่นชมนำกัน ไปโรงเรียนนี่ก็ดีอย่างหนึงเพราะว่าพ่อหมู่คู่หลายเนาะ พ่อหมู่คู่หลายแล้วก็พวกหน้าหลายตาในการที่เฮา อ่าเพิ่นว่าประประสบการณ์เนาะประสบการณ์
เข้าไป เข้าไปแม่น
เรียนรู้ไปเรื่อยๆแต่ว่าอย่าหลงทางไปทางอันที่มันบ่ดีเด้อล่ะเนาะ อ่าบางเทื่อก็เฮาฮู้กันแล้วบางเทื่อก็โรงร่ำโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเรียนก็บ่คือกัน
แม่น
อ่าคือเฮาฮู้กันนั่นแหละแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับจิตใจเฮานั่นแหละเนาะ
แม่น
อันใดที่เฮาควรเฮ็ดอันใดที่เฮาควร อ่าอยากสร้างอยากมีอยากเบิ่งดูแลครอบครัวเฮาก็คิดเอาเพราะว่าเฮามันเพิ่นสร้างมาให้เด้เด้อันใดมันดีมันงามเฮาก็
แม่น
เบิ่งแยงเอาเองเฮาหั่นแหละ อืมอันนี้ก็เรื่องในการเรียนจังว่ากันบางคนก็เรียนไปจนว่าบางคนก็บ่ มีแต่ว่าไปเรียนไปเรียนน่ะจักว่าเรียนแบบใดบัดนี้เนาะ มันก็อีกแนวหนึงได้อันนั้นก็เนาะ
แม่น
อ่าอ่ะยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้สิ่งที่ว่าเฮา ตั้งหวังแล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้หั่นแหละ
แม่น
ว่าเฮาอยากเรียนในในจุดนี้เนี่ยเฮาอยากเรียนเพราะหยัง เฮาอยากเรียนด้วยสาเหตุหยังเฮาต้องค้นตัวนั้นออกมาให้ได้
โดย
เนาะ
แม่น
อืมเฮาต้องค้นตัวนั้นออกมาให้ได้ว่าเฮาอยากเรียนด้วยสาเหตุหยังเฮาเรียนไปแบบ เรียนบ่ได้มีจุดหมายนี่ มันก็บ่ได้มีความหวังในตัวตนในครอบครัวได้
แม่น
ถ้าเฮาเรียนได้มีความหวังและเฮามีเป้าหมาย อ่าใน เพิ่นฮ้องว่าเป้าหมายกลยุทธ์ในตัวเองนั่น
โดย
อิหยังก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จแน่นอน
แม่น
เนาะ
แม่น
เอาเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ ให้ตั้งเป้าหมายไว้มื้อสักวันหนึ่งเราต้องจับให้ได้สิ่งที่เฮาคว้าจังซี่นะ
แม่น
จักมื้อเราต้องจับให้ได้ แต่ว่าอย่าให้หยุดแค่นั้นแหละ เนาะการเรียนก็คือกัน เรียนให้ต้องมีเป้าหมายเรียนให้ อ่า แบบคือว่ามี เพิ่นฮ้องว่าหยังนะศึกษานี่แหละ แล้วก็ทางครอบครัวนำหั้นแหละ
โดย
มันหลายอย่างคันสิเว้าก็เนาะเว้าบ่จบหรอกมีแต่ว่าเฮาคอยเรียนรู้เรียนอ่าศึกษาไปคบหมู่ดีก็ดีไปคบหมู่ชั่วก็คือเฮารู้กันน่ะเนาะ
แม่น แม่น
เออหมู่พาชั่วก็ชั่วนำบางคนก็หมู่พาดีก็ดีไป
แม่น แม่น
อ่าในครอบในครัวทางพ่อแม่เพิ่นก็เป็นที่เบิ่งเอ็นดูเนาะ
แม่น
อ่าเอาพี่น้องเอ้ย บ่หลายก็บ่จบจักเทื่อมีแต่ว่าตามนี้เด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อ่าเดี๋ยวบ่เชียงจะแจ้งให้ทาง อ่าผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเพิ่นจะตัวนี้แหละมื้อนี้เพิ่นให้บ่เชียงมาถามอัปเดตเบิ่งว่า จะเฮียนแท้จริงหรือว่า จะเป็นพนักงานขายเสื้อผ้าต่อ <laughs> เอาขออีกคำหนึงจะเฮียนต่อหรือว่าจะเป็นพนักงาน
เรียน
เฮียนต่อเนาะ
โดย
อืม เอาพี่น้องเอ้ยรอลุ้นรอชมนำกันได้ซะเนาะ
เลย
ฮ่าดูอ่ะเดี๋ยวบ่เชียงซื้อหมากไม้มาฝากอยู่มื้อนี้เด้อ
เลย
อันทางน้องเขียวกับน้องอ้ายนี่
ไปโรงเรียน
จักโมงเพิ่นเลิก
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดโมงเนาะ
สิบเอ็ด
มากินข้าวอยู่เฮือนได้รถถีบเลยว่ะ
<laughs>
เออเนาะบ่ได้มีเด้เนาะป้
ถือไปแล้ว
ไป
าเตอลืมไปพี่น้องเอ้ยปั่นไปเลยเด้อเนาะ
พอเสียงไปก็แต่ เช้าๆมาแล้วก็ล้างถ้วยก็ไปเลยพอมาออกมาแต่ห้องน้ำบ่เห็นแล้ว
ไปแล้ว
ดีใจ
ครับตามหลังเงินไปเด้อเนาะแ
ไปปั่นโรงเรียน
แม่น
ต่ว่าคันใหญ่นี่ต้องซ่อนกันเนาะ
ขี่สองคนโดย
สอนกับอ้าย
ซ่อนกันกับอนาทั้ง
อ้าย
อ้ายแล้วก็
น้อง
น้องตาเนาะ
นอน
อ่าผู้ผู้หนึ่งนั่นเพิ่นสิซ่อนผู้เดียวเพิ่นเนาะ
<laughs> บ่ให้ขี่นำอะนะ
แม่น
อืมเอ
โนโนเพิ่นน่ะ
อ
แล้วพวกเพิ่นน่ะเพิ่นห่วง
ภาษา
อันน้องเขียนห่วงยามันเพ
อืม
เพิ่นน่ะบ่ให้อ้ายสอนนำ
โดยโดยโดย
ไปแล้ว
ไปแล้ววันนี้ไปกลับเลยนี่เนาะ
แม่น
อืมแต่ว่าหากคือว่าได้ตัวนี้เบิ่งก่อน อ๋อใกล้อยู่เนาะยังอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกลับมากินข้าวอยู่พี่เนาะเพิ่นให้รถถีบเลยป้าโธ
แม่น เพิ่นได้รถถีบเลยกินข้าวอยู่พี่
่ ว้าวได้นี่เนาะตามหลังคอนคอนกลุ่มกลุ่มแล้วพี่น้องเอ้ยสิพูดง่ายกรุ๊บเลยเนาะ เอาโล่งๆนะ
แล้วมาแต่ดงๆเลย
อ่าคิดเห็นตอนแต
จะแม่นดีใจ่
ทางมือคือกันนั่นแหละทางหมู่เชียงตะกี้กะ ได้รถถีบไม้นี่โว้ยพี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่ว่าเอาไปเอามาเขาบ่เฮียนซำแล้วบัดนี้ เรื่องเฮียนนี่ปั่นขี่แต่รถถีบเว้ย <laughs> เขาเฮียนแล้วก็บ่ดีอย่างหนึง
แล้วแม่ถาม แม่ถามน้องอ้ายน้องอ้ายชีวิตของน้องเป็นอะไรลูก ตอนนี้นะไข้แน่แล้วสิบ่ได้ย่าง
โอ
<laughs>
้
สิบ่ได้ย่างชีวิตสิดีขึ้นแล้ว
อ้ายกับน้องเพิ่นถามกัน
อ้ายกับน้องเพิ่นถามกันเพิ่นนอนแล้วเพิ่นถาม
นอนแล้วเว้าพื้นกัน
เว้าพื้นน่ะนะจะว่าพื้นอืม
เอ่อเว้าพื้นกันว่าเป็นนี่ได้ชีวิตโตประมาณนี้บ่
โดย
อืม
อ่าดีขึ้นหรือว่าดีลงประมาณนี้
อืมเพิ่นถามเพิ่นก็ว่าจังซั่น้
โอ
แล้วตอนนี้เฮาสิดีขึ้นแล้วเฮาได้ขี่รถถีบ
<laughs>
นะเพิ่นน่ะ
เราสิบ่ได้ย่างคือเก่าเพิ่นน่ะ
เออ
ที่เฮาหัวอะไรเฮารักหัวเขา
เออสร้างคิดสร้างอันถามเนาะ
แม่น
เออ
สองโอ้ยน้องถาม หมอตาบ่ชนหมอนั่นพังซื่อๆพังเขาเว้า
อืม <laughs>
หมออ้ายกับหมอน้องก็เว้า
เออ เอาเอาสาวบ่
ชีวิตสิดีขึ้นแล้วเฮา
โดยโดย อ่ามื้อหน้าจังพอหน้าพอตาเพิ่นจะว่ากันอีกเทื่อหนึงเนาะมื้อนี้เฮามาพูดคุยกับทางน้องพลอยพี่น้องเอ้ย
ไม่ใส่อ้าย โดย
สิบหกปีใช่บ่ล่ะ
สิบหก
สิบหกปีอยู่มสามเนาะปีนี้ขึ้นมสี่ถ้าได้เรียนเนาะ
โดย
เอาบัดนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ทางผู้ใหญ่เดี๋ยวบ่เชียงสิแจ้งเพิ่นเด้อ
โดย
ให้จังติดต่อมาหาอีกเทื่อหนึง
โดย
เนาะ เอารอลุ้นรอชมนำกันพี่น้องเอ้ยว่าจะ
เพิ่นดีใจ
อ่าเรียนต่อหรือว่าสิเป็นพนักงานคือผู้เชียงว่าแหน่เนาะอยู่ในตลาดเซนูเฮานี่แหละ อืมเอาเนาะเดี๋ยวไปเอาอันของฝากมาให้เพิ่นก่อน เอาบาดนี้พี่น้อยมาฮอดได้เนาะมื้อนี้ก็เละซ้ำมื้อนี้ก็
จ้า
อ่ะหมักไหม้เด
อืมขอบใจอะไรขอ้
อ
เอาแม่มี่
บใจ จ้
เอาล่ะ
<laughs>
า
<laughs> เอ้อทูเอาแล้วก็
จ้า
ขนมน้ำ
เออหนกใจเด้อ
เนาะ
ขอบใจ ลูก มาแต่งก็ให้อยู่ดีมีแฮงให้กวางให้กวางเด้อได้เบิ่งน้องบ่ต้องให้ตลอดปลอดภัยให้หาเงินหาคำก็ให้ได้สมหวังปรารถนาสาธุ
<laughs> โดย เอาโอเคเนาะบัดนี้ดีใจเนาะล่ะเนาะ
ดีใจ
โดย
อ้าแต่ยินซำนี้ซื่อก็ยังเนาะ
ดีใจยิ้ม
อ่
บ่ได้
ดี
า
มีความ
ใจมาแต่ตลาดพู้น
คันบ่
<laughs>
ฟ้าวมาเลย
เชียงโทรหานี่แต่ว่าตอนนั้นฉันได้แจ้งบอกเนาะ
โดย
มีแนวแล้วนี่สิว่าได้เนาะ
ดีใจมากก็มอง
อ้าวเนาะเอาเอาเนาะ
นั่นกัน
บ่ว่ากันเลยพี่น้องเนาะ
ดีใจ
อืมสิ่งที่เฮาหวังไว้นี่ถ้าได้ยินคำใดคำหนึ่งที่เฮาหวังไว้นี่มันก็ดีใจได้
แม่น
อืม
เนาะ
แม่น
ขนม
อืมเอาเอาสิให้อีกซะละบัดนี้พี่น้อง <laughs>
ดีใจให้ได้บัดนี้
เนาะคือเป็นน้ำตาคือหน่วยบ่เอาได้
<laughs> ดีใจสิให้ได้บัดนี้ได้
เลยเลยเอาจังว่ากันเด้อคือตามมาเชียงเบ้ากินนี่แหละเนาะ
โดย
เอ้ย
อืมถ้าเป็นจังใดพุ่นแหละเดี๋ยวคุยกับทางผู้ใหญ่เพิ่นอีกเทื่อนึง
เอ้ยเอ้ย
มื้อนี้เพิ่นให้มาถามก่อนเด้อ
โดย
แม่น
เด้อเด้อเอาอยู่ดีไม่แห้งมื้อนี้บ่เชียงกลับก็ได้แม่เด้อทางน้อง
จ้า
โดย
พลอย เจ้าก็สิเจ้าก็สิไป
ไปเด้อ สิไปตลาด <laughs> สิไปเฮ็ดเวียกต่อ
ตลาดต่อเนาะไปเฮ็ดเวียกต่อ
เจ้าก็ให้อยู่ดีมีแห้งให้ตลอดปลอดภัยเดินทางก็ให้อยู่เหาะเรือนเหาะซ่านบ่ได้เป็นหูพุนใส่ให้น้องให้นุ่งจ้า
อื ม
อืม
สุว่า
เด้อ
ใจเด้ อ
เด้อเอาเอาโอเคพี่น้องเอ้ยจังว่ากันเฮาบัดนี้เนาะอ่ะบ่เสียงขอไม้นั่นล่ะ
อืม ยิ้ม
เข้ามาแล้วเพิ่นสิเอาเลยเหรอ
บ่เอา
เออเอาเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยไปไปเฮียนต่อเจ้าบัดนี้เนาะไปเฮียนขายเสื้อผ้าเลย <laughs> บ่ได้ไปเข้าโรงเรียนสบายดีพี่น้องอีกรอบนึงเนาะ
<laughs>
โอ้ย
บ๊ายบาย้
มาเด อบาดนี้พี่น้องเอ้ยล้างก่อนได้อละล่ะเด้อหมึกไหม้ <laughs> เออ
เอ้ย
เลยอ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่ามาวันนี้ก็เป็นเรื่องราวอ่าถามเบิ่งน้ำกันเนาะสำหรับทางน้องพลอยเฮาพี่น้องเอ้ยอ่าทางผู้ใหญ่ให้ทางบ่เสียงมาสอบถามเบิ่งว่าจะเรียนต่อหรือบ่เนาะเอาบัดนี้พี่น้องเอ้ยไล่สรุปผลมาแล้วกับทางน้องพลอยเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเอ้ยอ่าบ่ขอเว้าหยังหลายเนาะอ่าเรียนต่อพี่น้องเอ้ยเนาะอยากเรียนต่ออ่ามื้อนี้ก็จากล่างถ้วยวันละยี่สิบห้าพันกีบถ้าตกเป็นเงินไทยก็สิประมาณสามสิบบาทนี่แหละพี่น้อยอ่ามันถูกเกินเนาะเพิ่นก็เลยโยกย้ายอืมไปรับขายเสื้อผ้าแทนบัดนี้พี่น้อยอ่านี่ก็วันละห้าสิบพันกีบเนาะเออก็ธรรมดาอันนี้พี่น้อยเนาะเพราะว่าเสื้อผ้าหน้าแพรนี่ก็มันก็จะบ่อันนี้ปานใดพี่น้อยก็ขึ้นอยู่กับคนมาเที่ยวหรือว่ามาซื้อเนาะถ้าบ่มีเฮาก็ยังพอได้นั่งหั้นนะพี่น้อยเนาะก็พอธรรมดาพี่น้อยเอาเนาะถือว่าสรุปในการห้ามการเรียนทางน้องเพิ่นก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเอ้ยเนาะวันนี้ก็รอลุ้นรอชมน้ำกันว่าทางผู้ใหญ่จะอ่านดำเนินการให้ทางบ่เสียงนี่เป็นสะพานบุญให้หรือบ่พี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นให้ทางบ่เสียงมาสอบถามให้นะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรอลุ้นรอชมน้ำกันพี่น้องเนาะว่าจะเป็นจังไดสำหรับทางน้องพลอยเฮาอ่าแต่ทางบ่เสียงนี่ก็อยากให้ทางน้องเพิ่นเรียนนั่นแหละเนาะหลายๆคนหลายๆพี่น้อง เอฟ ซี นั่นแหละอยากให้น้องเพิ่นเรียนต่อพี่น้องเอ้ยเนาะจบมเจ็ดแล้วก็จังว่ากันบัดนี้พี่น้องเอ้ย ปะเนาะพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะแล้วก็ทางผู้ใหญ่ อ่าที่ได้มอบหมายทางบ่เสียงนี่มาสอบถาม อ่าในเรื่องการเรียนของทางน้องพลอยเนาะจังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจเด้อเนาะธุรกิจการงานก็ขอให้ราบให้รื่นให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยตลอดปีและตลอดไปเนาะมื้อนี้บ่เสียงลาพี่และน้องไปซ่าน อ่ะมื้อนี้บ่เสียงลาพี่และน้อง ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดี